บ้านสิบเอ็ดในวันนี้ผมขอเสนอสูตรแซปลาโลไป แล้ววันนี้คุณอยู่กับ JMC Channel นะครับ โอเคคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมอัดเสียงพากย์นะครับมันอาจจะไม่ตรงนะเพราะว่าเสียงที่ผมตอนตีเนี่ยมัน มันแบบว่ากระตุกนะครับผมมีเสียงลมแทรกค่อนข้างเยอะเลยนะตอนนี้ผมก็กำลังจะขอตัวให้ทุกคนได้ดูนะว่าสูตรนี้ผมขอตัวอะไรว่าแต่สูตรอะไรนั่นเนี่ย นี่มันสูตรอะไรอ๋อแซปลาโล เราสามารถใช้เครื่องจักรได้สองอันนะก็คือมีเจ้าไอ้ยิงลูกไฟอันนี้แล้วก็มีเจ้า ศิลานะครับผมก็คือบอลลูนยักษ์นั่นเอง เดี๋ยวตอนแรกผมจะใช้เป็นศิลาให้ดูเอ้ยไม่ใช่เครื่องยิงลูกไฟให้ดูแล้วกันนะ โอเคตัวทหารที่เราขอเนี่ยก็จะเป็นเป็นตัวอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นบอลลูนหมดเลยแต่ว่าก็คงไม่ดีหรอกเพราะว่ามันออกมาจากเครื่องจักรตอนสุดท้ายเนาะเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องเอามาเป็นนักขี่ด้วยสักตัวหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะถ้าเกิดเล่นเจ้าเครื่องจักร อันนี้หรือว่าจะเป็นบอลลูนยักษ์เนี่ยก็ เอามาเป็นบอลลูนหมดเลยก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบเมื่อกี้ก็ได้นั่นแหละพูดวนทำไมเนี่ย นั่นแหละประมาณนั้นนะสำหรับทหารที่เราจะขอ โอเคแต่ผมก็จะเอาเป็นบอลลูนไปหมดเลยแล้วกัน นะครับ <laughs> ภาคตรงทุกคนผมภาคแบบตรงเลย แป๊บนึงนะเออแล้วก็กดซื้อไปฮะไม่มีอะไรมาก แล้วจังหวะนี้เราก็ไปตีกันเลยฮะ ก็ตอนนี้ก็ขอสุ่มบ้านสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน บ้านนี้แหละไม่ต้องสุ่ม <laughs> ไปเลย โอเค สำหรับบ้านหลังนี้เนาะเราก็ เจอเป็นสายหลายสายอันนึงสายเดียวอันนึงนะครับสิ่งที่เราจะแซปออกสำหรับสูตรนี้เลยเนี่ย ค่อนข้างไม่ตายตัวนะมีเอ็กโบเสาลาวาหรือไม่ก็เป็น ควีนมีอยู่ในนั้นด้วยนะครับควีนมีอยู่สมการด้วย ซึ่งหลังนี้ผมก็จะแซปเป็น เอ็กโบ กับควีนเขาออกเนาะ ป๊าบถามว่าทำไม เพราะว่าเราเนี่ยจะวางเครื่องจักรทางด้านนี้เพื่อที่จะเก็บหัวนกนะครับ ไม่ใช่ วางฮีโร่ หรือเครื่องจักร จำไม่ได้ครับลืม อ๋อ เราวางเครื่องจักรทางด้านบนนะครับผมตรงนี้เราจะใช้ฮีโร่เนี่ยเข้าไปเอาหัวนกเนาะ รวมถึงเอาทหารแคลนด้วยนะครับ ก็ลืมนิดนึงนะ ไฟเสียมันก็จะว้าวุ่นนิดนึง ตรงนี้พยายามทำให้คิงเข้าไปด้านในกับควีนนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยตีพลาดมันก็เลยเป็น แบบนี้ ตรงนี้เราเปิดกำแพงไวไปนิดนึงด้วยนะ เราควรที่จะเปิดกำแพงช้ากว่านี้เพราะว่าเราต้องการให้ควีนเนี่ยเก็บเจ้าป้อมธนูออกไปก่อนแล้วพอเราเปิดระเบิดอีกครั้งนึงเนี่ยมันจะไปเปิดด้านในนะทำให้เราเนี่ยทำให้ควีนเราเนี่ยเข้าไปเอาหัวนกได้นั่นเอง ตรงนี้มันอาจจะถึงหรือมันไม่ถึงแต่ผมว่ามันไม่ถึงโอเคมันไม่ถึงจริงๆด้วย แต่ก็รอให้ควีนเข้าไปเอาหัวนกนั่นแหละเพราะว่าถ้าเกิดมันเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีทหารแคลนหรือเปล่าระยะนี้เนี่ยควีนเราอาจจะไม่ถึงนะครับ ผมก็คิดว่าอ่ามันมีด่านแคนนะครับมันไปก้ากับบอลลูน ผมก็ลงยากระดูกไว้ข้างหน้านะครับแล้วก็ยาพิษอ่า อืมผม pop skill เจไปเลยเอ๊ะ skill queen ไปเลยนะครับเพราะว่าเราก็จะให้ X-Bow ที่เราวางน้ำยาโครงกระดูกไปล่อไว้เนี่ยมันยิงโครงกระดูกนั่นแหละ แล้ว queen เราจะได้มีเลือดเยอะนะเพราะว่าอย่าลืมไปว่า queen เราไม่มี heal นะครับ เราก็ต้อง pop skill ไปเลยให้มีเลือดเยอะหน่อย แล้วก็เริ่มลงลาโลนะ ส่วนทางด้านบนเนี่ยเครื่องยิงลูกไฟแล้วก็เก็บไปได้เยอะแล้วเห็นไหมครับค่อนข้างที่จะเป็นโซนเยอะเลยผมใช้ skill แล้วก็เร่งเข้าไปเลยเนาะตรงนี้ เราค่อนข้างที่จะสวนเครื่องปรับอากาศแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเข้าสวนเนี่ยมันเรื่องแบบว่ามันเป็นทางของผมอยู่แล้ว งานถนัดเลยอุ้ยไม่ใช่ คลั่งไปตรงนี้นะผมเราก็ ตรงนี้ถ้าทุกคนคิดว่าทุกคนจะเก็บลาวาหลายสายไม่ไหวเนี่ยก็สามารถแช่ไปได้เลยแต่ว่าผมก็ไม่แช่นะครับพอดีว่าเป็นช่วงงกเอ้ยไม่ใช่ ก็ไม่ขนาดนั้นอ่ะแล้วปู่ผมโดนเอ็กโบบอลลูนมันผ่านไปได้ไงเนี่ย ไม่มีสักตัวที่เข้ามาเอาเลยเหรอ ก็เกินไป ตรงนี้ได้แค่แล้วก็เหลืออยู่สองขวดนะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็เก็บงานอีกสี่สิบสี่วินาทีนะ ก็ทันอยู่แล้ว หรือเปล่า ทันไม่ทัน ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปครับ เอาล่ะไม่รอช้ามากันที่ตาที่สองนะครั้งนี้เนี่ยเราจะเล่นมาเป็นเครื่องจักรศิลาจารึกเอ้ยไม่ใช่ศิลาจอมถล่มนะครับหรือว่าเจ้าบอลลูนยักษ์นั่นเอง ก็ไปดูกันเลยนะผมจะใช้ให้ดูนะครับสำหรับเครื่องจักรนี้เนี่ยก็ไม่ได้ยากเราปล่อยลงไปพร้อมกับบอลลูนได้เลยนะหรือว่าจะปล่อยแยกกันก็ได้หรือว่าจะปล่อย ไม่ปล่อยก็ได้เอายอกยอกยอกครับปล่อยไปก็ง่ายกว่าครับผมทุกคน อันนี้ก็สุ่มบ้านสักแป๊บหนึ่งเลยกันนะ สำหรับเครื่องจักรเนี่ยเราสามารถที่จะลงได้แบบว่าทุกสถานการณ์ได้เลยนะเพราะว่าถ้าเป็นเครื่องจักรอันแรกเนี่ยบางบ้านทุกคนอาจจะคิดไม่ออกว่าลงยังไงดีมันอาจจะมี X-Bow วางขวางกั้นไว้ทุกด้านเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนอยากจะ zap ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะลงยากก็ใช้เครื่องจักรนี้ก็ได้นะครับมันค่อนข้างที่จะลงง่ายเลยนะ สำหรับบ้านสิบเอ็ดเนี่ยเราไม่ต้องกังวลด้วยว่าบ้านมันจะ อ่าบ้านมันจะโจมตีเราอะเนาะ เราค่อนข้างที่จะชิลเลยเพราะว่ามันจะตีแต่ป้อม แล้วสำหรับวันนี้ ผมก็จะตีบ้านอย่างนี้นั่นแหละ ด้วยความที่ผมอัพฮีโร่มาแล้วเราก็จะห้าวนิดหน่อยนี่รถไฟมาเล็กน้อยตอนเนี้ย เนี่ยเห็นไหมมันจะมีให้เรา zap อยู่ไม่กี่ทางนะถ้าเกิดเรา zap X-Bow กับสายเดี่ยวด้านบนเนี่ย มันก็ได้แต่ผมอ่ะ จะ zap queen กับ X-Bow ครับผม อ่า มันก็เลือก zap ได้นะจริงๆจะ zap ด้านบนก็ได้แล้วเราจะใช้ king queen เข้าทางด้านนี้แทนก็ได้แต่ว่าไม่ไง คือผมไม่ได้กลัวสายเดียวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสายเดียวกับสูตรนี้เนี่ย มัน so easy นะนี่ถ้าเป็นหลายสายมันค่อยแบบน่ากลัวขึ้นมาหน่อยนะครับ โอเคตรงนี้ผมก็จะใช้ Queen เนี่ยซุยไปนะครับแล้วก็ Baby ตัดทางด้านบนมานะลง King ไปช่วยเสริมนะครับระเบิดเปิดกำแพงเข้าด้านในนะครับแล้วก็เอาพ่อมดมาตัดด้านนอกนะครับ เพื่อที่จะให้ King เนี่ยเข้าด้านในไปกับ Queen แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ทันอีกแล้วโว้ยเฮ้ยทันทันทันไงจังหวะนี้คือทันไงแล้วเปิดกำแพงด้านในนะครับผมแล้วเราจะให้ Queen เนี่ยเข้าไปด้านในนะส่วน King เราเนี่ยก็เข้าไปด้านในด้วยก็ได้ เฉียบคม เราก็จะแช่นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ย King เราจะตายไวเกินปุยนะ น้ำยาโครงกระดูกหนึ่งอันนะครับเพื่อที่จะลงไปล่อไว้แต่ว่าดูเหมือนว่ามันจะฉีด King เหมือนเดิมนะครับแบบนี้ก็ปล่อย แบบนี้ก็คือปล่อย King ตายไปเลยนะอย่าไปสนใจเพราะว่าทหาร clan เขาไม่มีนะฮะ เพราะถ้ามีมันก็ต้องออกมาตั้งนานแล้วผมใช้ skill Queen ไปเลยเนาะ เหมือนเดิมนะครับเรา pop skill Queen ไวไปได้เลยนะสำหรับบ้านสิบเอ็ด เนี่ยเราก็จะลงไปอย่างนี้กับบอลลูนเรือเหาะเราเนาะ เรือเหาะอะไรวะไม่ใช่บอลลูนยักษ์เนี่ยลงไปกับพวกลาโลเลยครับก็ตามด้วยปู่นะ ก็จะลงบอลลูนไปเพิ่มนะครับ ค่อยๆลงไป ลง minion เก็บงานด้านหลังปู่มานะครับผมแล้วก็ค่อยๆลงบอลลูนไปอีกแล้วก็ตามไปด้วยลาวานะครับ จริงๆเราจะลงข้างๆก็ได้นะแล้วผมเร่งเข้าตรงกลางเลยนะครับ เพราะบ้านสิบเอ็ดก็ไม่มีอะไรหนักมากนะตรงนี้ เราจะคลั่งตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าข้างในศิลาเนี่ยผมเอามาเป็นบอลลูนเยอะเลยเนาะ เราจะให้บอลลูนที่อยู่ในศิลาเนี่ยออกมาถล่มต่อนะครับแบบนี้เลย นี่ก็คือเวลาเล่นศิลาเอาบอลลูนมาก็ work นะครับ เอานักขี่มังกรมาดีไหมก็ก็ดีเหมือนกันนะครับแล้วแต่ทุกคนจะเลือกเลยนะ นักขี่ก็ได้ และบ้านหลังนี้ก็จบไปนะครับผมเวลาเหลือห้าสิบห้าวิในการเก็บงานก็บอกได้เลยว่า ท่านอยู่แล้ว น้ำยาแช่เหลือหนึ่งขวดน้ำยาพิษเหลือหนึ่งขวดนะครับ อันนี้ก็ดูดีๆนะว่าด้านหลังเราเก็บงงเก็บงานอะไรไปหมดหรือยังนะครับ โอเคแล้วมาบ้านหลังต่อมาบ้านหลังนี้เราก็มาเจอเป็น สายเดียวกับหลายสายนะครับอย่างละอันตรงกลางมีหัวนกแล้วก็เอ็กโบ แล้วก็มี Queen อยู่ใกล้กับเอ็กโบเหมือนกันแล้วก็ทหาร clan อยู่ใกล้กับ Queen ด้วยเช่นเดียวกัน ตรงนี้ผมจะโยงเครื่องยิงลูกไฟไปนะครับด้านบน โป๊ะเข้าให้วางไปได้นะตรงนี้เพราะว่าไม่มีเอ็กโบยิงถึงนะ มีแค่ปืนคกนะบ้านสิบเอ็ดไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะ ทุกคนคิดว่าผมจะ zap อะไรฮะตรงนี้ Queen X-Bow หรือว่าจะ zap ไม่ทันละ นะครับผมเลือกเป็น Queen กับ X-Bow เนาะ เพื่อที่เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่ผมจะเข้าทางนี้นั่นแหละไม่มีอะไรมาก ผมใช้ Baby ตัดไปนะผมอยากเข้ากล่องของข้างๆบ้านเนี่ยกล่องนี้เราจะเข้าไปที่กล่องนี้เลย ผมจะลงบอลลูนไปช่วยตัดด้วยนะครับ โอเคลง Queen มาเลยนะ แล้วก็ ยักษ์มาแทงให้กับ Queen ด้านบนเนี่ยปืนคกมันยิงมาแต่ว่ามันไม่ได้น่ากลัวนะครับสำหรับปืนคกบ้านสิบเอ็ดก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะใช้คิงลงมาช่วยควีนทางด้านล่างนี้นะครับ และเราจะเปิดกำแพงด้านนี้นะแทนโอเค ไปครับผมคิงมาช่วยแล้วก็ queen ต้องไหลล่างนะโอเคสวย เปิดกำแพงด้านหน้า queen อีกรอบหนึ่งเนี่ยครับเราจะให้ queen เข้าไปเก็บบ้านด้วยเลยนะคิงก็เก็บกล่องด้านนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นการที่จะโอเคมากๆได้ไหมเนี่ยทำไมคิงเหมือนจะตายเลยทุกคน คิงเหมือน คิงไม่ไหวครับผมโอเค ก็ไม่เป็นไรครับผมเสีย skill queen ไปแล้วก็ลงลาโลเลยแล้วกัน ในเมื่อ queen ไม่ไหวแล้วก็ตามนั้นแหละ ก็ลง minion มาด้านหลังนะครับ ลงไปครับผมสำหรับเจ้าลาโลนะ ปึ๊บผมจะลงลาวาตามหลังไปปู่อีกรอบนึงนะครับแล้วก็เร่งแล้วก็ skill ปู่ไปเลยนะ เพื่อที่จะได้เก็บงานโอ้โหเราเร่งโดนน้อยมากเลยอะทุกคน มันจะคลั่งตรงนี้นะครับผม โอเคคลั่งไปนะครับ ลงลาวามาเพิ่มนะครับ minion เก็บงานด้านหลังเนาะ โอเคหรือเปล่า ผมแช่ที่ป้อมพ่อมดไปนะตรงนี้ กับลาวาสายเดียวนะครับเหมือนมันฉีดปู่เรานะ โอเคอยู่นะครับผมเรายังมีลาวาอยู่สองตัวนะช่วยแทงให้แล้วก็ถ้ามันตายเนี่ยจะดีมากเลยนะมันจะได้แตกตัวเป็นตัวเก็บงานให้เราได้นะ โอเคมันแตกเป็นตัวเก็บงานให้เราได้นะสวยเลยตรงนี้เราก็จะเก็บงานได้ค่อนข้างไวเลยเมื่อเวลาลาวามันตายนะ แต่ว่าจะทันไหมเนี่ยยี่สิบหกวิกับด้านใน จะแช่ก็เหลือหนึ่งขวดเนี่ยพิษเหลือหนึ่งขวดนะครับสำหรับบ้านนี้ ก็ทันแหละ ไหมเฮ้ยโดนระเบิด ทันนะผมโอเค เฮ้ยเอาดี โอเค แล้วก็มีลุ้นตลอดแล้วหลังต่อมาก็มาเจอเป็นบ้านวน วนสามรอบแล้วก็ขึ้นนะไม่ใช่ไม่ใช่ครับบ้านหลังนี้สังเกตว่าเขามี X-Bow อยู่สี่ฝั่งเลยนะทำให้เครื่องยิงลูกไฟเราเนี่ยวางค่อนข้างที่จะยากนั่นเองนะแต่ผมก็ไม่สนใจนะครับแล้วก็วางไปเลยนะครับแล้วผมก็จะ zap X-Bow กับสายเดียวตรงนี้ออกพร้อมกับ queen ด้วยว้าว man ว้าว man ปึ๊บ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  ก็จะลงธนูไปเก็บงานด้านหลังนะเดี๋ยวเราจะเข้าทางหัวนกนะครับเพื่อที่จะให้แบบฮีโร่เราเนี่ยไปเก็บหัวนกออกนะ โอเค King ไปนะผมแล้วก็ Queen ด้านบนนะครับเปิดกำแพงตรงกลางนะ ยังไง King เนี่ยมันก็ไม่มีทางเลือกอยู่แล้วครับมันต้องมาเข้ารูนี้แน่นอนอยู่แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ริดเลยครับผมใช้ skill King เข้าไปเพื่อที่จะให้มันแทงให้กับ Queen เรานะเพราะว่าเดี๋ยว Queen เราก็ตายไวเกินไป เปิดกำแพงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับเราจะได้เก็บ X-Bow กับหัวนกเขาออกไปได้นะถ้าเราเก็บไปสองอันนั้นก็แบบชิลเลยครับเอ้าเทสลาฮัลโหล โอเคไม่เป็นไรครับผม นี่ถ้าเกิดเทสลาเขาเวลเยอะเนี่ยก็ เราแตกนะสำหรับเครื่องจักรเนี่ย แต่ว่า Queen เราไม่ได้หัวนกนะ เฉียบคม เฉียบคมไม่ได้หัวนกจริงด้วย โอเคแต่ไม่เป็นไรเนี่ยผมเวลาลงลาโลเนี่ยครับผมทุกคนก็ให้ลงมันไปเป็นทางเส้นตรงนะแบบนี้ สังเกตว่าทางที่ลาโลมันจะไปเนี่ยก็จะมุ่งดิ่งลงมาด้านล่างนะครับด้านบนเนี่ยผมก็จะปล่อยให้เครื่องยิงลูกไฟผมเนี่ย แตกตัวไปแล้วโอเคมันก็จะปล่อยบอลลูนออกมาเก็บโซนบนนะครับถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวเราค่อยแบบให้ลาโลชุดสุดท้ายของเราเนี่ยขึ้นไปเก็บนั่นเองนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม บ้านบนเนี่ยก็ไม่ยังไม่ได้เนาะ ผมคลั่งนี้เลยนะผมเหมือนบอลลูนเราจะแยกตัวขึ้นไปตรงกลางนะโอเค ผมจะลงลาวาเอ้บอลลูนทางด้านบนด้วยนะเพื่อที่จะได้เก็บป้อมด้านบนนะ เอาแล้วป้อมพุเอ้หัวนกยังไม่แตก <laughs> เอาหัวนกยังไม่แตกเลย โอเคแต่ก็สุดท้ายมันก็ต้องแตกอยู่ดี แต่ด้านล่างเราไม่มีตัวเก็บงานเลยนะเพราะว่ามันไหลขึ้นบนหมดเลยนะ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เวลาเหลือเยอะครับผมเราก็ยังเก็บบ้านนี้มาได้แหละน้ำยาแช่เหลือสองขวดแล้วก็น้ำยาพิษเหลือหนึ่งขวดเนาะ สำหรับบ้านหลังนี้ โอเคแล้วบ้านสุดท้ายหลังนี้นะผมก็บอกเลยว่ามันเป็นบ้านทรงเพชรนั่นแหละ และหลังนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมเนี่ยแซฟพลาดนะครับผมมาดูกันว่าผมแซฟอะไรออกไป ผมก็แซฟเป็น X-Bow นั่นแหละ ถามว่าทำไมแซฟพลาดจริงๆเราแซฟ X-Bow กับหลายสายกับป้อมพูได้แล้วก็ใช้ยิงลูกไฟเนี่ยลงทางเดิมไปได้เลยนะ สำหรับหลังนี้เนี่ยผมก็แซฟพลาดนั่นเองนะ แต่ทว่าแต่ทว่าแต่ทว่า ทว่าอะไร ทว่าผมมันก็ตึงมันก็ตุงมันก็ตรงเอ๊ะอะไรครับเนี่ยไม่ใช่ ผมจะใช้ King เนี่ยตัดมาเลยนะเดี๋ยวเราจะใช้ Queen เนี่ยลงไปช่วยตัดทางด้านหลัง King ไปเลยนะครับด้านนี้เพราะว่าฝั่งนี้เราใช้ Baby ช่วยตัดไปบล็อกหนึ่งละและเปิดกำแพงเข้าด้านในเนี่ยครับตรงนี้ผมตั้งใจที่จะให้ King เข้าไปด้านในกับ Queen เข้าไปด้านในเพื่อที่ Queen เราเนี่ยจะไปเก็บหลายสายให้กับเราได้นะแต่ถ้าเกิดเรา zap ไปเนี่ยเราก็ เราก็ทำได้ดีกว่านี้เออนี่เราแบบ ดูไม่ดีอ่ะเอาง่ายๆเราก็ดูไม่ดี ผมเปิดกำแพงต่อด้านนี้เนี่ยผมแต่ว่า King เราก็ไม่ไปหรอกก็ไม่เป็นไรครับผมตรงนี้ก็เข้าไปแทงนั่นแหละดีแล้ว สำหรับ Queen เนี่ยผมต้องการให้มันไปเอาหลายสายตรงนี้ทหารแคนเขาไม่มีนะครับเพราะว่าถ้ามีเนี่ยมันจะออกมานานแล้ว ตรงนี้มันไม่มีเนี่ย โอเค ควีนเขาไม่รอดนะโดนเครื่องยิงลูกไฟเราเก็บ <laughs> damage มันรุนแรงไงก็อย่างนี้แหละ แล้ว queen เราได้ลาวาไหลสายเรียบร้อยนะครับผมที่เหลือเนี่ยเราก็จะลงลาโลไปได้เลยนะตรงนี้เข้าไปครับผมเข้าไปเข้าไป แล้วก็ตามไปด้วยปูครับโอเคผมก็จะลงลาโลทางด้านบนด้วยเลยครับ แล้วก็ลง minion เก็บงานด้านหลังนะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม โอเคแล้วตรงนี้ผมก็จะปล่อยลาวาตามหลังปู่ไปนะ จากนั้นเราก็จะคลั่งและ skill ปู่เข้าไปทะลุทะลวงตรงกลางนะครับผม ลงลาโลด้านบนนะครับอ่าประมาณนี้นะสำหรับบ้านหลังนี้ก็ ตีประมาณนี้เลยนะครับ คือทุกคนไม่ต้องกังวลหัวนกมากก็ได้นะครับบางทีเนี่ยเรายังไม่ต้องเก็บหัวนกก็ได้เราเก็บหัวนกที่หลังแบบบ้านหลังนี้ก็ได้นะครับหัวนกมันอยู่ค่อนข้างลึกเนาะเราก็เก็บทีหลังแต่มันก็ปิดมาได้นะครับทุกคน ยาแช่เหลือหนึ่งขวดยาเร่งเหลือหนึ่งขวดแล้วก็ยาพิษเหลือหนึ่งขวดนะครับโอเค สำหรับบ้านหลังนี้ก็ จบไปแล้วก็ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอ้อเลยเดี๋ยวก่อนคำตอบของบ้านแรกก็คือ